เดี๋ยวขออนุญาตลูกค้าเก็บข้อมูลของเรานิดนึงนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยลูกค้ารู้จักร้านมานะรถบ้านของเรามาได้ยังไงครับ
ทางช่องทาง YouTube ครับ
ดูมาใน YouTube นะครับผม
ใช่
search ใน YouTube เลยนะครับ
ใช่ครับ รถ search หารถรุ่นที่ต้องการแล้วก็พอดีเจอใน YouTube
ครับผมบ้านลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับ
จริงๆอยู่ที่สุโขทัยครับแต่ว่ามาทำงานอยู่ที่ตัวเพชรบุรี ครับ
ครับผม ดูมาแล้วกี่ล้าน
ดูมาแล้วประมาณ7 ล้าน
7 ล้าน
ใช่
อือฮึอือฮึ
มีขี่ไปดูในกรุงเทพชลบุรีอะไรไปหมดละสุดท้ายก็จบที่นี่แหละ
อืม จบที่นี่
ใช่ครับ
เพราะอะไรทำไมถึงจบที่นี่ครับ
อืหนึ่งเลยก็คือพี่นูอ่ะให้ความรู้ดี
ครับ
คือแล้วก็ พวกรถอะไรเงี้ยมันดูสวยอย่างบางที่
ครับ
เปิดรถมา มันมี อะไรแปลกๆที่ตรงหม้อน้ำอะไรเงี้ย แล้วพอผมดูไปรอบๆคันเขาบอกว่ารถสวยนู่นนั่นนี่แต่พอเราไปดูแม็กอ้าวโดนขูด
อืม อื
อ่ามันเหมือนมันไม่ใช่
ม อือฮึอือฮึอือฮึ
สภาพดีอะไรเงี้ย
เรื่องของสภาพเนาะ
สภาพแล้วก็ ผู้ขายก็ให้ความรู้ดี
อืมชัดเจน
ครับ ชัดเจน
โอเครายละเอียด
คือสงสัยอะไรก็ อธิบายจนหายข้องใจ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบ
อืม ตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมด
ครับ
อยากรู้อะไรเราต้องรู้
ครับ
ครับผม ถ้ามี10คะแนนเต็มให้ร้านมานะรถบ้านของเรากี่คะแนนครับ
69
ให้9ไว้เนาะ
ครับ
หักไว้1เผื่อไปใช้ก่อน
ใช่เพราะว่ายัง
ยังไม่ได้ใช้
ต้องไปลองใช้ดูก่อนใช่
อืมรุ่นนี้จะเน้นความประหยัด
แต่ ใช่ครับ
รุ่นนี้จะเน้นความประหยัด เติม CNG ใช้คู่กับน้ำมันได้
ครับ
อ่า เห็นว่าเคยมีใช้อยู่แล้วด้วย
ที่บ้านใช้อยู่คันหนึ่งครับ
ครับผม
เป็นปี2013แบบนี้แหละ
ครับ เหมือนกันเลยโฉมเดียวกันเลย ถูกไหมครับ
น่าจะเป็นตัว S ครับ
อ๋อตัว S
ตัว S
ต่างกันนิดหน่อยแค่นั้นไม่เยอะแต่เครื่องเหมือนกันเครื่องตัวเดียวกัน
ใช่ ครับ
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
ครับ
นะ